ฝึกเด็กๆอดนมครับผม ไอ้2ตัวนี้นะครับ เพิ่งได้9วันนะครับคลอดวันที่25วันนี้วันที่4จับแยกออกมานะครับจากแม่ เพราะว่า กัดกันครับผม หูก็ แหว่งไปแล้วนะครับ สำหรับลูกแม่คำแก้วนะครับ ก็รอให้แผลหายก่อนนะครับ ถึงจะจับไปอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็จับแยกก่อนนะครับตอนกลางวัน ตอนกลางคืนค่อยไปอยู่ด้วยกันนะครับผมไปอยู่กับแม่นะครับกินนมแม่ ตอนนี้ก็อายุได้9วันแล้ว วันทวนสมบูรณ์ดีครับผม